ฝันเป็นจริงงวดวันที่ 1 มีนาคม ให้เลขเด่น 7 9 เลขชุด 2 ตัว 73 75 76 78 93 95 96 97 ในงวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ เลขเด่น 4 เข้าหลักร้อยบน 7 เข้าหลักหน่วยบน เจ้าแม่ตะเคียนงวดวันที่ 1 มีนาคม ให้เลขเด่น 1 5 4 ชุด 3 ตัว 612 471 875 253 051 เลขชุด 2 ตัว 1001 1221 1771 5335 5665 5775 ในงวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ เลขเด่น 8 เข้าหลัก 10 ล่าง อาจารย์หนูงวดวันที่ 1 มีนาคม ให้เลขเด่นบน 1 4 เลขชุด 3 ตัว 812 314 615 017 918 542 144 845 347 เลขชุด 2 ตัวบน 12 14 15 17 18 42 44 45 47 ล่างให้เด่น 7 กับ 0 ชุด 2 ตัวล่าง 71 73 74 76 79 01 02 04 06